พี่ครับ ผมโดนหัวหน้าบังคับทำงานล่วงเวลาเนี่ย ผมไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ไหมครับคำถามของน้องจิรายุทธเนี่ยน่าปวดหัวมากนะครับ เพราะหลายคนไม่รู้ครับว่านายจ้างเนี่ยห้ามบังคับลูกจ้างทำโอทีนะครับ และตามมาตรา 144 ของพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยเขาระบุโทษไว้ด้วยครับ ว่าถ้านายจ้างบังคับลูกจ้างทำโอทีเนี่ยต้องติดคุก 6 เดือนนะครับ หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท แต่กฎหมายข้อนี้เนี่ยมันมีข้อยกเว้นอยู่ 4 ข้อครับ ข้อแรกคือลูกจ้างเนี่ยต้องยินยอมนะครับ ซึ่งฝ่ายบุคคลหลายที่เนี่ยจะเอากระดาษเนี่ยไปให้ลูกจ้างเซ็นครับว่ายินยอมทำโอทีนะครับเขาทำอย่างนี้เนี่ยเพราะเขากลัวโดนฟ้องครับเขาปกป้องตัวเองนะครับ และข้อ2เนี่ยคือว่านายจ้างให้ลูกจ้างทำโอทีได้นะครับ ในกรณีที่งานนั้นเนี่ยเป็นงานที่ต่อเนื่องนะครับ หรือเป็นงานฉุกเฉิน เช่นพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินอย่างเงี้ยที่รักษาคนไข้ที่กำลังจะตายถ้าหยุดทำโอทีเนี่ยคนไข้ก็ตายใช่ไหมครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยคือลักษณะของธุรกิจประเภทพวกนี้นะครับ ที่นายจ้างให้ลูกจ้างเนี่ยทำโอทีได้เลย โดยที่ลูกจ้างไม่ต้องยินยอมนะ เช่นพวกงานโรงแรมนะครับ สถานมหรสพ งานขนส่งร้านขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ก็พวกสโมสรสมาคมนะครับ แล้วก็สถานพยาบาล ซึ่งถ้าน้องทำงานในธุรกิจพวกนี้นะครับ น้องต้องทำใจครับ และข้อสุดท้ายเนี่ยชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาเนี่ยจะต้องไม่เกิน 36 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ และนายจ้างเนี่ยต้องจ่ายค่าล่วงเวลาเป็นเงินเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นวันหยุดได้ ซึ่งมีหลายบริษัทนะครับ แอบให้โอทีลูกจ้างเป็นวันหยุดด้วยครับ สรุปว่าถ้าน้องเนี่ยไม่เข้าสี่เงื่อนไขข้อยกเว้นต่อน้องเนี่ยโทรแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 1506 กด 3 นะครับ และพี่มีบริการให้คำปรึกษาส่วนตัวนะครับ สนใจติดต่อผ่านเว็บไซต์หน้าช่องได้เลย และสุดท้ายก็ขอให้น้องจิรายุทธเนี่ยมีความสุขกับการทำโอทีนะครับ